ปิ๊กมาปะกั๋นแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดไข่ห่านรอบสองนะครับ หลังจาก โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เปิ้ล เห็ดโคน เห็ดหยังวะ
อะไร เห็ดลมครับ
โอ้ มันหยังมาหักเนี่ย เห็ดลม
เห็ดลมเฒ่า
หลังจากตี้เมื่อสัก 3-4 วันก่อนนะครับ เฮามาเซาะแล้วก็เห็ดเปิ้นเพิ่งออกนะครับ แล้วก็ตะวานี่ฝนตก สุดวันนำกำ ไข่ห่านเนาะ
นี่ไข่ห่านบาน
บานละ โอ้ ไข่ห่านกะ
แม่น ไข่ห่านบานนะ
อ๋อ ปลายเหลืองๆ นี่เนาะ โอเค แล้วก็วันนี้จะมาเซาะซ้ำแหมรอบตี้สองนะครับ บ่ฮู้ว่าเปิ้นจะขึ้นนักมอกใดนะครับ ลองเตียวผ่อตรงนี้ก่อน ก่ำลังเตียวมาเจอเลยนะครับ
นี่ นี่ นี่
เออ อันนี้เห็ดไข่ห่าน ดอกน้อย
เหลือง
นี่นะครับ เหลืองมงก้งนี่เลย
เห็ดไข่เหลือง ไป
ใช่ละ ไอ้หยังเปิ้น ไข่ห่านเนาะ
แม่น ไข่ห่านพี่
ฮะ
นี่คือจีมัน
จีมัน
แม่นนะ ตี้เขาฮ้องว่าไข่ห่านเนี่ย
อ๋อ เหมือนแต๊อะ อ๋อ
นี่คือจีมันนี่
มันมงก้ง
แม่น
โอ้ ห่านน้ำแก่นนะ นี่ นี่ ปื้นหินนี่ เออ เหมือนแต๊อะ
นี่ก็แม่นอะ
ฮะ น้อยๆ นี่แม่นหมด
แม่น โอ้ ข่อยพอตรงไหนแล้ว
เออ ปื้นหัวนี่ เอาแก่นนี้ เอาแก่นนี้
โธ่
เหมือนแต๊น่ะนะ
เหมือนต้มลุ่ม
เออ แปะมือ
นี่
เออ เหมือนนะ
หมดเลย
เออ เหมือนไข่ห่านเลย เจิมแล้ว ไข่ห่านแก่นน้อยนะครับ อันนี้นี่น่าจะออกจากเปลือกแล้ว นี่เปลือกเปิ้นหุ้มอยู่ตรงลุ่มนะครับ นี่โผล่ออกมาละ เดี๋ยวมีดมาแตงกันดีกว่า
หมดละกะ
ฮะ
หมดละกะ
เออ เออ ออก อันนี้มาละ อันนี้เอาวนบ่ ตะหมู่นี่ให้ก่อนบ่ ตั้งไปปลายนี่ก่อน
แม่นอยู่ตรงนี้กัน
เออ เดี๋ยวไปลงไป นี่ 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 อันนี้ขึ้นเลย โอ้
เนี่ย ที่จุ่มที่ผมว่า
มองเนี่ย เปิ้นมีนี่แต่
หน้ากะจี้ตะกี้เนี่ย
แม่นหมด
กะจี้ตะกี้เนี่ย ว่าเป็นจุ่มเลยน่ะ
งามนี่ขนาดอะ สีเหลือง
เหลืองอ่อยเลยอะ
สวยอะ เออ เดี๋ยววนตะหมู่นี่ก่อนนะ
โอ้ย สี่ดอก
น้อยอยู่นะ แบมือ
นี่มันคือดอกน้อยไง
ดอกน้อย
ถ้าเหมือนถ้าเป็นดอกใหญ่นี่นะ เดี๋ยวที่พี่ได้น่ะ
เออ อ่ะ วนเซาะกันต่อครับผม เต็มเลยเหรอ โอ้
นี่หนึ่ง
อ๋อนี่กู้
นี่สอง
อ๋อนี่จุ่ม
ปูนสาม สามดอก
เป็นไม้ออกไหม
อื้อหือ
โอ้ มันอยู่ปืนใบไม้นี่เต็มเลย โอ้โห แสดงว่าจะ มันต้องส่องเสยกันไว้นะป่ะเนาะ
นี่ผมพอตะข้าง ที่หันนะ
ใบไม้ปกอ่ะแล้วก็ พดออกจากปืนใบไม้นะครับ นี่นะสามดอกนี่นะ
โอ้ยนี่สี ยังสวยอ่ะ
งามสีงามขนาดเลยอ่ะ
สียังสดเลยเนี่ย
สวยสวย แสงน้องๆ
นะ
แหมน้อยเดียวครับเกือบถึงปลายดอยแล้วนะครับ ปลายดอยมีบนนะครับ อันนี้อยู่เกือบปลายดอยละ <laughs> โอ้สุดยอดแท้ๆนี่ เห็นดอยหม่อนลายบนเลย ท่านผู้ชมเห็นขาวๆนี่เบิ้ล ไข่ห่านบานเหรอ
นี่ดอกใหญ่เนี่ย
อันนี้ก็ใหญ่อ่ะไผ่ใหญ่เลยไผ่อ่ะ
วัดบ่อ
เอามา
มาเลย
เดี๋ยวผมว่าดอกนี้ใหญ่ อ๋อ เบิ้ลว่าของเบิ้ลใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเบิ้ลเอามาก่อนมาก่อน การไอ้เอาบังเฮ็ดก่อน
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
บังก่อนบังก่อนบังหัน
มาเพื่อน นี่
มา บังเฮ็ดก่อน
โอ้ยยอมครับ
เอาว่ะ
ผมยอมแล้ว
เป็นได้
ยอมแล้ว
เป็นได้นี่ใหญ่กว่าเยอะ
โอ้ย
ใหญ่กว่าเยอะไข่ห่านบาน
นี่มันบานแล้วนี่ของผมยังมาตันบานเลย
เป็นได้
ของพี่มันบานแล้วไง นี่ผมก็เสียเปรียบก้า
ปลายดอยแล้วครับ ขึ้นปลายดอยแล้ว ใหญ่อ่ะ สีมันงามนะจ๊ะ
เรียกมาแมป
เรียกมา <laughs> หมอแต่ เบิ้ลบอกเบิ้ลอยากกินข้าวผมละ ไม่ได้กินข้าวตองนะเบิ้ล
ได้กินข้าวตอนเตื้อ
เอาล่ะ
เพิ่งเสร็จจากภารกิจเมื่อกี้นี่เอง
จะกินข้าวแต่เองเอาไปกินก็กิน นั่งไหนนั่งเนี่ยบ่
นั่งเก่งๆ
ใกล้ๆนั่นนะ เอาเตห่อข้าวได้เลย
เดี๋ยวกินเมี่ยงทุกคนเลย นี่ก็ผมคนเดียว
อันนี้ก็จะเป็นของกิน <laughs> ของกินง่ายๆนะครับ นี่โทน่าเมอะ จิ้นส้ม
น้ำปู
น้ำปูนี่เบิ้ลแปลงคนเดียว
แม่นครับ
เฮ้ยเหี้ย
ตอนน้ำเมื่อนี่
ไม่ธรรมดา
วีแปง
อันนี้กับเมี่ยงเขาพกมาเอง เมี่ยงสองถุง เอาไปเติมพลัง งังงังงังเอากินเลย
สองเมนูนี้ขาดไปได้
เติมมาได้ เอาลอง
ไป
ข้างนอกเมื่อได้ขาดมาได้แต่นะ ลองเจ้านี้ป่ะล่ะ นี่เจ้าบ้านเปิ้นนะ
นี่ของอุ้ย
อุ้ยเปิ้น
แม่นของอุ้ย อุ้ยเป็นคนแป๋ง
กินละ
ทานเหรอ
คนละมัน แบบ คนละแบบ มองอยู่
อุ้ยแป๋งขายนะ น้ำปู น้ำปู นี่ ทางนี้นะ ปักเข้าไป นี่ หอม
แจ่มอ่ะ
โคตรแจ่ม
แป๋งคนเดียวกับชมคนเดียวนี่นะ ลองนะ
กินได้
น้ำปู น้ำปู
คั่วกา คั่วกา
ข้าวดอกอะ
นี่ปูมันแค่หนักไปหน่อย มันก็เลยบ่ดำ
ชอบมันปูเนาะ
มันปูมันแค่หนักไปหน่อย
ชอบมันปู หอมนี่เนาะ
แต่เขาจะเอาปูที่มันบ่มีมัน อันนี้เพราะมันเป็นปูเลี้ยงไง ปูในบ่อนะ <laughs> ปูในบ่อที่เลี้ยงนะ มันก็เลยหนักหน่อย
แม่น น้ำมันเปิดไปถึงหมู่ 50 อ่ะ อันนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยนะครับ อมเมี่ยงเรียบร้อย ก็ลุยกันเลย เหมือนจะหันตั้งเพนะเปิ้น ไอ้หันไหนวะ แวบๆ ขาวๆ ว่ามันจะแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เนอะ เจอไข่ห่านบานหนึ่งดอกนะครับ โอ้ย นะครับ เรียบร้อยครับ ไข่ห่านบาน สวยๆ เห็ดไว้กัน นี่เห็ดพอได้อยู่นะครับ อ่ะ ซอกก่อนต่อ รถเครื่องมีตังปุ้นนะครับ เดี๋ยวจงในรถเฮามีไหนจอดปุ้น เดี๋ยวลงไปพักกันก่อน น้ำเสบียงยังมีปุ้นนะครับ
เอ๊ะ รอบแล้วต้องหนุ่ม
โอ้ ยังมีขวดเดียว เอาเบิ้ลใส่ก่อน ตอนมีนะสองขวด อ่ะ คนขวด นี่บะทายี่ห้อพอนะครับ รอเปิ้นลงสปอนเซอร์ก่อน
รอสปอน
<laughs> คนละขวด ลองเอาให้หน่อยนะครับ อ่ะ เจิมละ เอาพัก ใส่เครื่องดื่มชูกำลังเสร็จก็ขึ้นดอยกันต่อ ลวดเจอเลย
โอ้ สามดอก
สามดอกเลยอ่ะ
โตปุ๊บสายตาดีเลย
<laughs> เออมันได้กันวันนี้โอ้ไข่ห่านบาน
สามดอกเลยเนี่ย
งามก็งามก็ สามดอกเลย สวยสวย เอาเลยตัดเลย
อุ้ย
หนึ่งกับสามเลย
นี่มาแมบ
มาแมบงามงามเห็ดเนี่ย
ไอ
เจอเห็ดครับเห็ดลมกะ ดอกใหญ่นี่
โอ้ดอกแข็งแป๊บเลย
เขียวแล้วนะ โอ้โคนแป๊บใหญ่นะ
สนใจเลย
เอาเลยเอาเลย
โอ้นี่กี่มั้งไง
ลูกน้อย
ๆลูกออดมัน
ๆกวัดตรงพื้นเลย อยู่เลิกอย่า นั่นเนาะ ใหญ่ๆ
นี่ครับ
อันนี้เห็ดลมนะครับ ไหน โอ้เห็ดไข่ห่าน อันนั้นเห็ดอย่าง อ้าวเก็บเลย
โอ้ยมาจะไก่
เจอหนึ่งดอก
มาเจอพี่
จะมาชมวิวครับ มาชมวิวอยู่ปลายดอยละ
ก็ใส่ไก่เลยมาซองเสือแหละเหี้ยเออ
โอ้ปลายดอย นี่คือปลายดอย
ซองเสือแหละเหี้ยเบอร์
<laughs> เดี๋ยวดอกนี้ผมจะ เก็บไปก่อน ติดมาเห็น แล้วก็หันตรงนี้ ไข่ห่าน ดอกน้อยอันนี้บานแล้วนะครับ ห่านบานแล้ว ตรงนี้โอเคให้หันตรงนี้แมงกิน แมงกินแหว่งไปหมดแล้ว เอาเบิร์นมีดมาแตงนี่กันมา ที่ค้านถอดมีดแล้ววะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวปุ่นแกนพี่
ฮะ
ปุ่นปุ่นปุ่นสองแกนแล้วน่ะ
เออนี่ แมงกินมาแล้ว นึก แนวไงนะ ได้ละ โอ้
ขนาดแกน
แม่นละ
แกนก็สองแกน ยิ่งสูงยิ่งหนาว
เออยังก็
เย็นเหรอ
นี่อันนี้แกนเย็นข้างบนฝนจะตกนะกะ
บนเย็นโหล แล้วก็พี่เป็นลมอ่ะ
ฮะ
ก็ โอ้เห็ดอย่างนี้
อ๋อ มง
เห็ดลมก็พี่
โอ้โห เดี๋ยวกัน ใหญ่แต๊นะ เห็ดเนี่ยก่อ
เห็ดถอบเฒ่า
เห็ดถอบเฒ่า โอ้โห
เห็ดลม นี่
เห็ดลม เอา โก้งๆ เลย จัดไป
หายไปไหนมั้ง เอ้า
อ่ะ ได้ละ
นี่
งามเลยเนี่ย
โอ้โห เห็ดแข็งเลยอะ
สนุกจริงๆ โอ้ อันนี้เห็ดหยัง
นี่เห็ดไข่ห่านนะนี่
ไข่ห่านบ้าน
ไข่ห่านเฒ่า
อ้าว
โอ้
โอ้
เหมาอะ เอาเลยฮะ
เหมา เหมาแป๋ง อันนี้ก็คือเปิ้นออกเนี่ยค่ะ เออ
เนาะ
เปิ้นออกนี่เนาะ อันนี้ไข่ห่านหนุ่ม ได้ละ งามละ ขึ้นดอยอะเมาะ ขึ้นลง ขึ้นลง เดี๋ยว ดอกยางหมีฟันครับ เอา ดอกก็บ่ใหญ่ ฮ้องมาถ่ายอยู่ โอ้ จ้ะ
จุ่มไง
เป็นจุ่มมา นี่เนาะ นี่ดอกเนาะ
นี่ดอก ปุ้นดอก
นี่ดอกเนาะ ลายนี่ดอกเนาะ
เออ
เอา
ไป
นี่มันดอก เอา เก็บ สู่ผ่อดอยอะ ลุ่มบ่น่ะ เตียวขึ้นมา ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นลงลง
เน่าละ
นั่นเน่า ตอนนี้ก็เตียวลงมาถึงรถเครื่องแล้วนะครับ รถเครื่องจอดปู๊นนะครับ ได้เวลาปิ๊กบ้านกันแล้ว มาดูเห็ดกันหน่อยหนึ่ง เปิ้นบอกหนักกะ
หนักเลย
เออ รอบนี้โอเคนะครับ
เอายกพอละ
พอนะครับ ไอ้จะปวดแขนเนี่ยนะ เออ หนักว่ะ หนักเนาะ
หนักกว่ารอบแล้ว
ส่วนมากจะเป็นเห็ด เห็ดประมาณนี้ครับ ไซส์งามๆ นี่นะฮะ ไซส์ประมาณนี้หมดเลย แล้วก็ดอกน้อยๆ ก็มีนะครับ เป็นเห็ดไข่ห่านหรือว่าเห็ดระโงกเนาะเปิ้นเนาะ เอานะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดก็เดี๋ยวจะหาใบไม้อย่างปกนะครับ อันนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเห็ดรวมก่อน ห่อตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะเหลือเขาแล้วนะครับ เยอะเลยนะ ประมาณ 2 โลได้อยู่เนาะเปิ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะจัดการเกี่ยวกับเห็ดนี่ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยสำหรับช่องว่างก็ไปนะครับ ช่วงนี้บ่สามารถที่จะเล่นป่ากดได้เตื้อนะครับ น้ำบ่ค่อยงาม ขึ้นดอยก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยเนอะ ว่างก็ไปนะครับ เดี๋ยวเตื้อหน้าเฮาจะไปไหนก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดหยังนะครับ แจ้งเตือนด้วยเนอะ อันวันนี้เต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ